สสสค่ะร่วมกับทางด้านศูนย์สร้างสรรค์สื่อเพื่อเด็กและเยาวชนนะคะจัดกิจกรรมค่ะชูประเด็นโตไปไม่สูบค่ะสสร่วมกับศูนย์สร้างสรรค์สื่อเพื่อเด็กและเยาวชนและเครือข่ายโรงเรียนนวัตกรรมลดปัจจัยเสี่ยงบุหรี่ไฟฟ้าจำนวน ยี่สิบ โรงเรียนค่ะในพื้นที่ สิบ จังหวัดภาคใต้จัดเวทีโตไปไม่สูบเวทีโชว์แชร์เด็กใต้สร้างสื่อนวัตกรรมลดปัจจัยเสี่ยงบุหรี่ไฟฟ้าเพื่อสร้างความตระหนักรู้อันตรายจากบุหรี่ไฟฟ้าเพื่อสร้างเสริมคุ้มกันค่ะภูมิคุ้มกันที่ดีให้กับเด็กและเยาวชนไม่ตกเป็นเหยื่อนักสูบหน้าใหม่เนื่องจากบุหรี่ไฟฟ้าเป็นภัยอันตรายต่อเด็กและเยาวชนจากผลสำรวจของสำนักงานสถิติแห่งชาติพบว่าภาคใต้มีอัตราการสูบบุหรี่สูงที่สุดทุกรอบจากการสำรวจโดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อยู่ที่ ยี่สิบสองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ สูงกว่าอัตราสูบทั้งประเทศ สิบสี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ โดยเมื่อเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาพบสถิติกลุ่มเด็กเยาวชนสูบบุหรี่ไฟฟ้าสูงถึง สิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะโดยมีความเข้าใจผิดว่าบุหรี่ไฟฟ้าช่วยให้เลิกบุหรี่มวนได้ หกสิบเอ็ดจุดสองสามเปอร์เซ็นต์ และบุหรี่ไฟฟ้าอันตรายน้อยกว่าบุหรี่มวน ห้าสิบจุดสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งสะท้อนว่าเยาวชนยังขาดความรู้และความเข้าใจผลกระทบจากการสูบบุหรี่ที่ถูกต้องเพราะบุหรี่ไฟฟ้ามีสารเสพติดที่ผลเสียต่อสุขภาพทั้งระบบหายใจระบบหลอดเลือดสมองระบบประสาทและสมองอื่นๆค่ะทางด้านสสจึงต้องเร่งสร้างความตระหนักรู้ให้เยาวชนไม่ตกเป็นเหยื่อนักสูบหน้าใหม่ค่ะไปฟังเสียงของตัวแทนสสนะคะพูดถึงเรื่องนี้กันค่ะ
ไม่มีตัวเลขที่ชัดเจนณปีนี้ว่ามีการสูบเท่าไหร่ แต่ที่แน่ๆสังเกตเห็นได้เลยค่ะว่าการตลาดของบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยพุ่งไปที่เด็กเยาวชน โดยเฉพาะเด็กที่อายุน้อย เพราะเนื่องจากว่าออกเป็นลักษณะเอ่อทอยพอตซึ่งใช้ตัวตัวการ์ตูนเข้ามาสร้างสีสันเพื่อดึงดูดเด็กเยาวชนโดยตรง ข้อมูลของกระทรวงสาธารณสุขที่ทำร่วมกับองค์การอนามัยโลกเนี่ยพบว่าเด็กเยาวชนเนี่ยสูบบุหรี่ไฟฟ้าอายุ สิบห้า สิบสามถึงสิบห้า ปี สูบบุหรี่ไฟฟ้าเพิ่มขึ้น ห้าจุดสาม เท่าภายในระยะเวลา เจ็ด ปี อันนี้มันเป็นการแบบก้าวกระโดดมาก แต่ที่สำคัญค่ะบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยส่งผลต่อการเปิดประตูไปสู่อบายมุขอื่นๆด้วยมีงานวิจัยยืนยันรองรับ ฉะนั้นเนี่ยเป็นจะเป็นอย่างยิ่งค่ะที่สสสต้องหนุนภาคีเครือข่าย ทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นครูผู้ปกครอง หรือว่าทางชุมชนเนี่ยช่วยกันดูแลเด็กเยาวชนค่ะ เพื่อป้องกันไม่ให้เขาถลำแล้วก็เข้าไปสู่ประตูอบายมุขค่ะ จริงๆบริษัทบุหรี่ทำมาโดยตลอดในการที่จะหานักสูบหน้าใหม่ เขาไม่ต้องดูแลนักสูบรายเก่าอยู่แล้ว เพราะว่านิโคตินเป็นสารเสพติด พอใครสูบบุหรี่ไปแล้วติดเนี่ยเป็นลูกค้าถาวรเขาละเขาไม่สนใจละเขาสนใจกลุ่มใหม่ค่ะที่จะเข้ามาทดแทนกลุ่มที่ เสียชีวิตไปจากการสูบบุหรี่ด้วยโรคต่างๆ ฉะนั้นเนี่ยเป็นเป็นทุกยุคทุกสมัย แล้วก็ผลิตภัณฑ์ต่างๆ สีสันต่างๆ หรือแม้กระทั่งรสชาติที่เขาใส่เข้าไปในบุหรี่เนี่ยมันทำให้เยาวชนติดง่ายขึ้นค่ะ โดยเฉพาะในอย่างเช่นรสเมนทอลเนี้ยมีอาการเย็นทำให้เย็นคอสดชื่นดีอะไรเงี้ยก็ทำให้เยาวชนสามารถที่จะติดบุหรี่ได้ง่ายขึ้น
สำหรับกิจกรรมโตไปไม่สูบนะคะเป็นกิจกรรมที่เป็นแคมเปญของเครือข่ายโรงเรียนนวัตกรรมลดปัจจัยเสี่ยงบุหรี่ไฟฟ้า ร่วมกันออกแบบกระบวนการสร้างกิจกรรมรณรงค์ลดปัจจัยเสี่ยงบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้าในสถานศึกษา โดยมีบอร์ดเกมโตไปไม่สูบพัฒนาโดยกลุ่มไอเกอร์นิสิตมหาวิทยาลัยทักษิณนำมาใช้รณรงค์เพื่อปกป้องเด็กไทยจากภัยอันตรายบุหรี่ไฟฟ้า ตอบโจทย์กลุ่มเป้าหมายเยาวชนให้เกิดการรวมกลุ่มการเล่นอิสระ และมีพื้นที่ในการพูดคุย สะท้อนปัญหา และหาทางออกจากภัยบุหรี่ไฟฟ้านำไปใช้กับกลุ่มเยาวชนกว่า สองพัน คน โดยพบว่าบอร์ดเกมนะคะช่วยสร้างภูมิคุ้มกันให้รู้เท่าทันบุหรี่ไฟฟ้า ช่วยฝึกเข้าสังคม สื่อสารกับผู้อื่นซึ่งเป็นทักษะที่สำคัญของเยาวชน ในการฝึกการปฏิเสธไม่เอาบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้า การส่งเสริมกำหนดเป้าหมายและแรงจูงใจ ฝึกการควบคุมอารมณ์และความเครียดที่ถูกกดดันจากตัวเกมหรือผู้เล่นคนอื่นและมีส่วนช่วยดึงให้เยาวชนลดการติดจอคอมพิวเตอร์และโทรศัพท์มือถือ หันมามีปฏิสัมพันธ์ร่วมกันกับผู้อื่นมากขึ้นค่ะ โดยทางด้านผู้อำนวยการโรงเรียนหาดใหญ่รัฐประชาสรรค์นะคะ ซึ่งเป็นสถาบันศึกษาที่ตระหนักถึงพิษภัยบุหรี่ไฟฟ้า จนกระทั่งได้รับรางวัลในครั้งนี้ค่ะ ก็ได้ให้รายละเอียดแล้วก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนค่ะ ลองไปฟังดูนะคะว่าท่านผู้อำนวยการพูดถึงเรื่องนี้อย่างไรบ้างค่ะ
ส่วนใหญ่จะไม่รู้ว่าบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยอันตรายกว่าบุหรี่ปกตินะครับเพราะฉะนั้นนี่โรงเรียนของเรานะก็จะมีการป้องกัน มีความป้องกันมีการป้องกันที่ที่ทุกวิถีทางนะครับโดยที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเราก็ได้อบรมนักเรียนนะครับแต่ละระดับหมายถึงว่าทุกระดับเลยนะครับคนละหนึ่งวันนะครับโดยมีเจ้าหน้าที่นะครับสาธารณสุขโดยมีเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับซึ่งมาให้ ให้ให้ให้เห็นถึงความสำคัญของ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 การของการที่นักเรียนเนี่ยอย่าไปแตะกับบุหรี่ไฟฟ้านะครับตรงนี้ แล้วเราก็อบรมนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับเราก็จะมีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่เข้มแข็ง เรามีสภานักเรียนที่เราเป็น เราได้ชนะเลิศอันดับหนึ่งสองปีซ้อนของประเทศนะครับแล้วก็จะมีนักเรียนพวกนี้นะครับเข้ามาเป็นเป็นเป็นคล้ายๆเหมือนสารวัตรนักเรียนนะครับคอยดูแลอยู่นะครับแล้วเราก็จะมีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนนะครับที่ที่จะมี เรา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 จะแบ่งตรงนี้นะครับออกเป็นสามกลุ่มก็คือกลุ่มปกติ กลุ่มใกล้ชิดแล้วก็กลุ่มห่วงใยนะครับตรงนี้ตรงนี้เราจะเข้าถึงเป็นเป็นจุดๆนะครับแล้วก็ส่วนนักเรียนที่กลุ่มเสี่ยงนะครับเราก็จะมีมีงานแนะแนวนะครับคอยคือเราจะส่งต่อไปงานแนะแนวนะครับงานแนะแนวก็จะมีกิจกรรมลักษณะของกิจกรรม วาย ซี ซึ่งก็จะเข้าถึงผู้ปกครองนะครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือ เราจะเราเราจะประชาสัมพันธ์ถึงผู้ปกครอง